ท่านประโยคาไวจรทั้งหลาย สำหรับวันนี้ ท่านได้สมาทานพระกรรมฐาน สมาทานศีลแล้ว ต่อไปก็สดับ การเจริญพระกรรมฐานในด้านปกิณกะคือเล็กๆน้อยๆทั้งนี้ก็เพราะว่าพื้นฐานของเรามีกันดีแล้ว แต่คำว่ามีดีนี่ผมหมายความว่าผมให้ไว้หมดแล้ว ให้ไว้เยอะ ตอนนี้ก็จะเอาบุคคลตัวอย่างในสมัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาแนะนำกับท่าน บุคคลตัวอย่างในที่นี้ให้นามว่าภิกษุห้าร้อยรูป คือเรื่องของภิกษุห้าร้อยนี่มีอยู่เยอะ ท่านปฏิบัติกันคราวละห้าร้อย ความตามพระบาลีมีอยู่ว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงประทับยับยั้งสำราญอิริยาบถปรากฏว่าอยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร สมเด็จพระพิชิตมารทรงปรารภภิกษุห้าร้อยรูป จึงได้ตรัสพระธรรมเทศนาว่าสัพเพสังขาราเป็นต้น ตอนนี้ท่านต้องฟังกันให้ดีนะครับ ฟังแล้วก็คิดไปด้วย ใช้ปัญญาพิจารณาตามไป จงอย่าฟังแต่เป็นบุคคลใช้แต่เพียงสัญญาอย่างเดียว ถ้าฟังแล้วใช้สัญญาอย่างเดียวผลไม่เกิด ธรรมะของพระพุทธเจ้าที่เราสดับ ฟังแล้วก็คิดคิดแล้วปฏิบัติตามปลดไปด้วยประเดี๋ยวเดียวก็เสร็จ ความเป็นพระอรหันต์ไม่ใช่ของยาก แต่ว่าความเป็นพระอรหันต์ก็ไม่ใช่ของง่ายสำหรับคนที่ไม่ได้ความ คือฟังแล้วไม่รู้ภาษีภาษาอะไรอันนี้ไม่ได้ความ ฟังส่งเดชไม่มีผล นี่ลองฟังดูตามกระแสพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระทศพล ที่ทรงตรัสแล้ววันพระพระได้บรรลุมรรคผลเนี่ยเขาศึกษากันยังไง เอามาเปรียบเทียบกับบรรดาตัวของเราเอง ทั้งนี้ผมไม่ใช่ประณามว่าท่านเป็นคนโง่ หรือไม่ได้ประณามว่าท่านเป็นคนเลว เอามาเปรียบกำลังใจกันส่วนใดเป็นที่ชอบใจเป็นแนวทางปฏิบัติเราเอาตามนั้น ตามพระบาลีที่กล่าวว่าได้สดับมา ภิกษุเรานั้น ห้าร้อยรูปนะ เรียนพระกรรมฐานในสำนักขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ก็พากันภาคเพียรพยายามอยู่ในป่า แต่ก็ไม่ได้บรรลุพระอรหันต์ จึงคิดว่าเราจะเรียนพระกรรมฐานให้ดีไปกว่านี้อีก จึงได้กลับไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังพระเชตวันมหาวิหาร ไปขอศึกษาพระกรรมฐานขององค์สมเด็จพระพิชิตมาร เวลานั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ทรงพิจารณาว่า กรรมฐานอย่างไหนหนอแร จะเป็นที่สบายของบรรดาภิกษุทั้งหลายเหล่านี้ จึงได้ทรงดำริว่าภิกษุพวกนี้ ในการก่อนที่พระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระพุทธกัสสป ตามประกอบแล้วในอนิจจลักษณะ คำว่าตามประกอบก็หมายความว่ามีอารมณ์ใคร่ครวญอยู่เสมอในอนิจจลักษณะ อนิจจลักษณะนี่แปลว่าคิดไว้เสมอ ใคร่ครวญอยู่เสมอ จิตทรงอยู่เสมอ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันเป็นของไม่เที่ยง นี่แกยันไว้แค่ไม่เที่ยงอย่างเดียว คนก็ไม่เที่ยง สัตว์ก็ไม่เที่ยง วัตถุธาตุทั้งหลายมันก็ไม่เที่ยง อารมณ์ของเราก็ไม่เที่ยง ไม่เที่ยงยังไง คนเกิดมาแล้วก็แก่ขึ้นไปทุกวัน ร่างกายทรุดโทรมทุกวัน บำรุงบำเรอยังไงมันก็ไม่ทรงตัวก็แสดงว่ามันไม่เที่ยง ในที่สุดมันก็พัง สัตว์ก็มีสภาพเหมือนกัน วัตถุธาตุทั้งหลายที่เพิ่งมีอยู่ เรานึกว่ามันจะเที่ยงสร้างบ้านสร้างเรือนแข็งแรงเป็นตึกเป็นราม แต่ในที่สุดสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันก็พังไปหมดมันก็ไม่เที่ยง นี่ท่านเรียนเรื่องไม่เที่ยงมาในสมัยพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระพุทธกัสสป ฟังเรื่องของท่านแล้วก็เอาใจของเราไปจับดูบ้าง ว่าเวลานี้จิตใจของเราทั้งหลายเห็นว่าอะไรมันเที่ยงบ้าง ตัวของท่านเองเที่ยงหรือเปล่า นั่งนึกนะครับ ว่าตัวของท่านน่ะมันเที่ยงไหม บิดามารดาของท่านเที่ยงหรือเปล่า ญาติผู้ใหญ่ของท่านเหนือขึ้นไปนะเที่ยงหรือเปล่า ถ้าว่าเราจะมองกันตามคติที่เรียกว่าไม่เที่ยงมันก็ไม่เที่ยง ไม่เที่ยงเพราะอะไรเพราะพ่อของเรามาก่อนท่านเป็นเด็ก ต่อมาท่านก็เป็นหนุ่ม แต่งงานกับแม่ของเราเราเกิดขึ้นมาท่านแก่ลงไปทุกวัน พ่อแม่เราปรารถนาต้องการจะให้ท่านเป็นที่พึ่งของเรา แต่ในที่สุดทั้งพ่อและแม่ปู่ย่าตายายญาติผู้ใหญ่ทั้งหมด ท่านก็เปิดหนีตายหมดไปตามๆกันมันเที่ยงไหมครับตรงนี้ เราจะเห็นว่าอาการของร่างกายไม่เที่ยงแต่สภาพอย่างหนึ่งมันเที่ยงนะครับ เพราะว่าตามธรรมดาขันธ์ห้าคือคนก็ดีสัตว์ก็ดี หรือว่าวัตถุธาตุก็ดีมันมีสภาพเที่ยงอยู่อย่างหนึ่ง นั่นก็คือมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความเสื่อมในท่ามกลางมีการสลายไปในที่สุดในอาการของมันเป็นอย่างนี้ มันเที่ยงแต่ใจเรามันไม่เที่ยง คนแก่ให้เราดูมีให้เราดูนับไม่ถ้วน คนตายเขาตายให้เราดูนับไม่ถ้วน คนป่วยเขาป่วยให้เราดูนับไม่ถ้วน ไอ้เราเองนี่ก็เหมือนกันความเคลื่อนไปของชีวิตมันมีอยู่ทั้งทุกขณะจิต ถ้าหากว่าเราจะคิดว่ามาออกจากท้องแม่พ่อท้องแม่เนี่ยร่างกายเขามันโตแค่นี้ไหม ถ้าทราบว่ามันไม่โตก็ลองนึกว่ามันเที่ยงหรือไม่เที่ยง นี่ความจริงสภาวะของร่างกายมันเที่ยงของมันแต่เราไปยึดว่ามันไม่เที่ยงเพราะอะไร เพราะมันเกิดแก่เจ็บตายอารมณ์ไม่ทรงตัวมันเป็นปกติของชาวโลก แต่เราไปดึงจะให้มันทรงตัว มันไม่เที่ยงหรือว่าเราไม่เที่ยง นี่การศึกษาพระธรรมของพระพุทธเจ้าอัตนาโจทยตานัง จงด่าใจของเราไว้เสมอ ว่าไอ้ใจนี่มันเลว มันมีสภาพไม่เที่ยงไม่ยอมรับนับถืออะไรจริงๆมันไร้ปัญญา เพราะอะไรเพราะของในโลกนี้ไม่มีอะไรมันเที่ยงทำไมมันจึงมีความรู้สึกว่าจะเที่ยงว่านั่นก็ของกูนี่ก็ของกูพ่อของกูแม่ของกูลูกของกูเมียของกูผัวของกู สิ่งทั้งหลายเหล่านี้จะต้องอยู่กับกูตลอดไป อารมณ์ใจมันเลวที่ท่าน มันไม่ยอมรับนับถือความเป็นจริงมันเลวอย่างนี้ ใจมันไม่เที่ยงก็บังคับใจมันเที่ยงเสีย เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องของท่านต่อไป ที่พระพุทธเจ้าท่านทรงเป็นดำริว่าคือทราบด้วยอำนาจพระพุทธญาณ ว่าพระผู้นี้ในสมัยพระพุทธกัสสปปรารภความไม่เที่ยงอยู่เป็นปกติ ในอารมณ์ที่ปรารภอย่างนี้ใช้เวลาถึงสองหมื่นปี แกยันไม่เที่ยงไว้อย่างเดียว เมื่อยันไม่เที่ยงอย่างเดียวก็ไม่ปลดความไม่เที่ยงก็เลยไม่ได้เป็นพระอรหันต์ ฟังกันดูให้ดีนะ เพราะฉะนั้นองค์สมเด็จพระพิชิตมาร ขณะที่จะแสดงพระธรรมเทศนา จึงคิดว่าการแสดงคาถาด้วยอนิจจลักษณะนั้น เราจะเทศให้แก่เธอสักคาถาเดียวก็สมควร เพราะว่าแกทรงความไม่เที่ยงมาแล้วนี่ ล่อไม่เที่ยงซะจนชุ่ม เวลานี้เราไปสะกิดไม่เที่ยงเขาหน่อยเดียวคือสะกิดแผลเก่า เธอก็จะไม่ทรงอยู่ในสภาวะของความเป็นปุถุชน จะตั้งต้นในเนื่องในความเป็นพระอริยเจ้าโอ้โห ฟังให้ดีนะ จำให้ดีนะครับพวกเรา ว่าการที่พวกเรายึดถือธรรมะส่วนใดส่วนหนึ่งเป็นสำคัญ ถ้าธรรมะส่วนนั้น เราจับไว้เป็นคติ ทรงอารมณ์อยู่ บังเอิญที่มันจะไม่เป็นอรหันต์ในชาตินี้ต่อไปพบองค์สมเด็จพระบรมครูมีนามว่าพระศรีอาริยเมตไตร ท่านแคะแผลเก่าเข้าดังนั้นแหละ ความเป็นอรหันต์มันก็จะปรากฏ เป็นวันว่าเมื่อองค์สมเด็จพระบรมสุคตดำริดังนี้แล้ว จึงได้ตรัสกับบรรดาภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สังขารทั้งปวง ในภพทั้งหลายมีกามาภพเป็นต้น มีสภาพไม่เที่ยงเลย เพราะว่า มีแล้วก็เหมือนกับไม่มี นี่พระพุทธเจ้าเทศแค่นี้นะ จำไว้ให้ดีนะ สังขารทั้งปวงในภพทั้งหมดมีกามภพเป็นต้น นี่อะไรกามภพ กามภพก่อนมนุษย์โลกนี่ก็เป็นกามภพ เทวโลกก็เป็นกามภพ สำหรับรูปภพก็เรียกว่ารูปภพ คือพรหมที่มีรูป เป็นอันว่าสภาวะของคนก็ดี เทวดาก็ดีพรหมก็ดีไม่เที่ยง เพราะรายการเกิดเป็นคนมันก็แก่มันก็ป่วยมันก็ตาย เกิดเป็นเทวดาถ้ามีสภาพอะไร หมดบุญวาสนาบารมีก็จุติเคลื่อนไป เกิดเป็นพรหมทั้งหมดกำลังฌานเมื่อไรก็ไปอีกแล้วไปนำมาภพต่างๆนี่หาความเที่ยงไม่ได้ ไม่มีสภาวะใดๆที่มันจะพึงเที่ยง แล้วท่านจึงตรัสเป็นพระพุทธภาษิตว่าเมื่อใด บัณฑิตย่อมเห็นด้วยปัญญาว่าสังขารทั้งปวงเป็นของไม่เที่ยง เมื่อนั้นย่อมเบื่อหน่ายในทุกข์ ความเบื่อหน่ายนั้นทุกข์นั่นเป็นทางแห่งความหมดจด พระพุทธเจ้าตรัสเท่านี้เอง เป็นอันว่าเมื่อจบพระธรรมเทศนาสั้นๆแบบนี้ บรรดาภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นก็ตั้งอยู่ในอรหัตผลแล้ว ท่านบอกว่าพระธรรมเทศนาเป็นประโยชน์แก่ชนเป็นอันมาก ตอนนี้เราก็มานั่งไล่เบี้ยกันสิ ตอนนี้ผมให้ท่านนั่งคิด คิดตามผมพูด หรือว่าคิดตามกำลังใจของท่านก็ได้ ว่าในศาสนาในสมัยขององค์สมเด็จพระจอมไตรพระพุทธเจ้าเทศไม่มาก สอนไม่มาก แต่ท่านอยู่กับผมเนี่ยผมน่ากลัวมันจะพูดมากเกินไปนะ พูดกับท่านอยู่ทุกวันทุกวันทุกวัน แต่ว่าการพูดกับท่านแบบนี้นี่ผมไม่ได้ประณามว่าท่านจะเลว แต่หากว่าบังเอิญท่านทั้งหลายไม่มีความเข้าใจในคำแนะนำของผม ผมก็ถือว่าผมเลว ที่ไม่สามารถจะนำความรู้มาแนะนำให้ท่านบรรลุมรรคผลได้ นี่ถ้าจะพูดกันไปอีกทีแล้วก็ตัวผมเองล่ะ ตัวผมเองนี่บรรลุมรรคผลแล้วหรือยังต้องคิด คือว่าต้องคิด จะบรรลุหรือไม่บรรลุก็ช่าง ดูตัวอย่างในสมัยพระพุทธเจ้าพระเทศท่านเป็นสุขวิปัสสโก ท่านก็สอนให้คนอื่นเป็นพระอรหันต์ได้ ตอนนี้การคำสอนนั้นมันไม่ใช่คำสอนของท่านเป็นคำสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา การที่ผมแนะนำท่านก็เหมือนกัน ผมแนะนำท่านนี่ไม่ใช่ความรู้ความดีของผมเป็นความรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตอนนี้ไปก็มานั่งไล่เบี้ยดูที่ที่พระพุทธเจ้าท่านพูดมันถูกหรือผิด พูดเท่านั้นพระพวกนั้นเป็นพระอรหันต์นี่มันแปลกเนาะ แปลกไหมครับ เพราะว่าท่านทั้งหลายไม่แปลกเรื่องท่านพาหิยะพระพุทธเจ้าตรัสสั้นๆว่าพาหิยะเธอเห็นรูปแล้วจงทำจิตแต่เพียงสักแต่ว่าเห็น เท่านี้ท่านก็เป็นอรหันต์ทันที ในเมื่อตอนนี้เราฟังคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระมหามุนี ท่านกล่าวยาวออกไปนิดหนึ่งนะ ยาวไปหน่อยนะแล้วมานั่งคลำนั่งคลำดูท่านบอกว่าเมื่อใดบัณฑิต ย่อมเห็นด้วยปัญญาว่าใช้ปัญญาพิจารณานะครับ ว่าสังขารทั้งปวงไม่เที่ยง เมื่อนั้นย่อมเบื่อหน่ายในทุกข์ อะไรมันทุกข์อ่ะ เมื่อสังขารมันไม่เที่ยงถ้าจิตใจเข้าไปยึดไปถือมัน ต้องการจะให้มันเที่ยงใจมันก็เป็นทุกข์ ตอนนี้เราก็เลยเบื่อเจ้าทุกข์มันซะเลย เมื่อสังขารมันไม่เที่ยงเรามีสังขารต่อไปมันก็เป็นทุกข์อย่างนี้ดีไหม ถูกไหม ฟังกันมานานแล้วคนที่ฟังผมเข้าใจว่าท่านเป็นผู้มีปัญญา ผมไม่เคยคิดเลยว่าใครจะเป็นคนเลว เป็นคนไม่ดีไม่มีปัญญานี่ผมไม่เคยคิดว่าไอ้คอมันจะรบกวนผมนะ หวัดมันรบกวนไม่พอแล้วไอ้คอมันจะไออีกด้วยไอ้คอผมมันก็ไม่เที่ยงเหมือนกันนะสิ ในในเมื่อคอผมไม่เที่ยงแล้วเสียงมันก็ไม่เที่ยงไอ้เสียงไม่เที่ยงเลยทำใจท่านทั้งหลายให้ไม่เที่ยงไปด้วย เพราะอะไรเพราะว่าท่านก็จะมานั่งนึก ว่าคำแนะนำของผมในคืนนี้เนี่ยแม่คงจะว่ากันซะเรียบร้อยนิ่มนวล ไพเราะจับใจไพเราะสนอโสดนะ จับอกจับใจไม่มีอะไรเข้ามาสะดุด พอพูดเรื่องไม่เที่ยงเขาอย่างเดียวพ่อเทวดาไม่เที่ยงคอแกก็เกิดขึ้นมา อยู่ๆแกก็อย่าไอ พูดพูดไปจมูกมันก็คัดจมูกมันเป็นหวัดสั่งน้ำมูกพูดปาดพูดปาด นี่ท่านทั้งหลายเห็นว่าอาการทั้งหลายเหล่านี้มันเที่ยงหรือไม่เที่ยง เที่ยงไหมครับ ถ้าเห็นว่าเที่ยงก็ถูก เที่ยงเพราะว่าธรรมดาของร่างกายมันจะต้องเป็นอย่างนี้ห้ามปรามมันไม่ได้ แต่ถ้าว่าเราจะว่าไม่เที่ยงมันก็ถูกว่าร่างกายที่มันควรจะทรงตัวเพราะเราเลี้ยงมันอยู่ตลอดเวลา แต่มันกลับมีอาการไม่ทรงตัวขึ้นมามันก็ต้องไม่เที่ยง ดีไหมครับ เอากันอย่างนี้สบายดีนะ เที่ยงก็ได้ไม่เที่ยงก็ได้สุดแล้วแต่ปัญญาของท่าน ท่านบอกว่าไม่เที่ยงแล้วก็มีความเบื่อหน่ายในทุกข์เพราะว่าถ้าไม่เที่ยงเรายึดถือมันเสร็จแล้วมันก็เป็นทุกข์ เราเบื่อหน่ายในทุกข์เป็นยังไงเราก็ไม่ทุกข์มันซะเลยสิ อย่าทุกข์มันทำไมมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าสภาวะของร่างกายมันต้องเป็นอย่างนี้เป็นธรรมดา ไม่มีทางจะหลีกเลี่ยงได้ถ้าเรายังต้องการความมีร่างกายอยู่มันก็ต้องประสบกับอาการอย่างนี้ ไม่มีอาการทรงตัว แล้วเราก็เลยไม่ยึดไม่ถือมันทั้งสองอย่างทั้งร่างกายและอาการแห่งความทุกข์ ยุ่งไหม ยุ่งไหมครับ ไม่ยึดถือทั้งร่างกายและไม่ยึดถืออาการใดๆที่มันเสื่อมมันเปลี่ยนแปลงขึ้นมามันแทรกซ้อนขึ้นมาที่เป็นปัจจัยที่เราคิดว่ามันเป็นความทุกข์ โยนมันทิ้งไปทั้งสองอย่าง ร่างกายก็ไม่ยึดถือว่ามันเที่ยง อาการทางกายที่เราเรียกว่าทุกข์เราก็ไม่ถือว่ามันทุกข์ เพราะอาการของทุกข์ปล่อยให้เป็นเรื่องของขันธ์ห้าจิตใจเราสบาย สบายตรงไหนสบายตรงที่คิดว่าถ้าร่างกายนี้พังเมื่อไรเตสังบูปสโมสุโข ซึ่งแปลเป็นใจความว่าการเข้าไปสงบกายนั่นชื่อว่าเป็นสุขก็หมายความว่าการไม่มีกายนั่นเอง ในเมื่อกายมันไม่มีไม่ยึดถือในร่างกายทุกอย่างกายคนกายเทวดากายพรหมท่านบอกแล้วนี่ ในภพต่างๆขันธ์ห้าไม่เป็นเรื่อง เราก็ไม่เอามันซะทั้งหมด ไอ้กายทุกกายเป็นกายอะไรฉันไม่ต้องการ ความเปลี่ยนแปลงของร่างกายมันจะเป็นยังไงก็ช่างฉันไม่ทุกข์ ฉันถือว่าเธอมีสภาพเป็นอย่างนี้เป็นธรรมดาฉันจะทุกข์ทำไม เพราะว่าฉันไม่สนใจในขันธ์ห้าฉันไม่สนใจในอาการ ใช้สังขารุเปกขาญาณอารมณ์วางเฉยถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาหมดเรื่องกันไปเลย เป็นอันว่าหมดเรื่องกันไปเลย ไม่มี สภาวะอย่างนี้ไม่มีต่อไป อารมณ์อย่างนี้มันเกิดขึ้นกับเราสังขารเป็นยังไงก็ช่างมัน อารมณ์จะเป็นยังไงก็ช่างมัน ถ้าภาวะเปลี่ยนแปลงเคลื่อนไปในร่างกายเป็นยังไงก็ช่างมัน ช่างเพราะอะไรช่างเพราะไม่ต้องการมันต่อไป ถ้าคิดอย่างนี้ท่านก็เป็นอรหันต์ คิดไม่แค่นี้ คิดแบบสบายๆเป็นอรหันต์ ถ้าลงช่างมันเส้นได้แล้วใครจะด่าก็ช่างมัน ใครจะว่าก็ช่างมัน ใครจะเสียดสีนินทาก็ช่างมัน ใครจะสรรเสริญก็ช่างมัน มันจะแก่ก็ช่างมัน มันจะป่วยไข้ไม่สบายก็ช่างมัน มันจะตายก็ช่างมัน ของรักที่พลัดพรากจากกันก็ช่างมันเพราะสภาพของมันเป็นอย่างนี้ ทำได้ไหมครับ ถ้าทำได้เดี๋ยวนี้เป็นอรหันต์เดี๋ยวนี้ ถ้าเดี๋ยวนี้ทำไม่ได้วันหลังทำได้ก็เป็นอรหันต์ เป็นอันว่าสภาวะทั้งหลาย มันเป็นของไม่ดี เราปล่อยขันธ์ห้าปล่อยอารมณ์แห่งความเป็นทุกข์ รักษากำลังใจเป็นสุขโดยการยอมรับนับถือกฎของธรรมดา อย่างนี้เที่ยงนะครับสบาย อารมณ์สบายจริงๆวันนี้เรากินแกงหมู พรุ่งนี้อย่าเพิ่งนึกว่าอย่าเพิ่งกินได้กินแกงไก่ นึกว่าวันนี้จะกินอะไรก็ช่างพรุ่งนี้จะกินอะไรก็ช่าง สภาวะของมันมีสภาพอย่างนั้นกินก็ตายไม่กินก็ตาย เรากินมากตายเร็วแล้วกินมากตายช้าก็ตาย กินน้อยตายเร็วกินน้อยตายช้าก็ตายมันก็ตายเท่านั้นมันตายไปทุกวัน จะไปสนใจอะไรกับไอ้สภาวะที่มันจะบำรุงให้เราตาย อารมณ์ใจของเราไม่ยึดถืออะไรทั้งหมด อย่าไปยึดถือจุดของความสุขอย่าไปยึดถือจุดของความทุกข์ใดๆไม่มี เป็นอันว่าไม่มีอีกแล้วเลิกกันยกยอดกันไป ถ้ากำลังใจของท่านทรงอยู่อย่างนี้ก็ดูตัวอย่างพระภิกษุห้าร้อยรูป พระพุทธเจ้าบอกว่าอัตภาพจะเป็นภพใดๆก็ตามอัตภาพมนุษย์ก็ดีกามภพก็ดีรูปภพก็ดี หมายความอัตภาพที่เป็นมนุษย์ก็ดีเป็นเทวดาก็ดีเป็นพรหมก็ดีมันไม่เที่ยง ถ้ามันไม่เที่ยงเราก็เบื่อหน่ายในทุกข์ ไอ้ของสิ่งใดที่เราเบื่อมันก็ไม่ทุกข์ก็ที เราเบื่อแล้วเราไม่ต้องการไม่ต้องการความทุกข์เพราะอะไรเพราะยอมรับนับถือกฎของธรรมดา ธรรมดามีอย่างนี้อย่าปลนเปลือให้มันดีไปกว่านี้อีกไม่ได้แล้ว เป็นอันว่าเราก็เลิกคบมันทุกอย่าง ทำใจวางเฉยมันจะมายังไงก็ช่าง คิดไว้เสมอว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายสำหรับเรา ชาติหน้าไปขึ้นชื่อว่าการเป็นมนุษย์ก็ดีเป็นเทวดาก็ดีเป็นพรหมก็ดีไม่มีสำหรับเรา แล้วเราจะเป็นอะไร เราจะเป็นอะไรก็ช่างมันเราไม่เป็นคนเราไม่เป็นสัตว์เดรัจฉานไม่เป็นเปรตไม่เป็นอสุรกายไม่เป็นสัตว์นรก เราไม่เป็นเทวดาเราไม่เป็นพรหมไม่ต้องการไม่นิยมอะไรมันทั้งหมด แล้วมันจะเป็นอะไรก็ช่างมันที่ท่านเรียกว่านิพพาน อารัมดาพโยคาวาจรทุกท่านเวลาหมดเสียแล้ว คิดว่าการแนะนำเท่านี้มากไปสำหรับพวกท่าน รับคำแนะนำอยู่เสมอต่อที่นี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าท่านจะเห็นว่าสมควรแก่เวลาสวัสดี